ครับ
ค่ะ
มันก็จะเป็นการแม้ว่าหลายคนอาจอาจจะตำหนิว่าเป็นการสร้างความตื่นตระหนกตื่นกลัวเนี่ยแต่ผมคิดว่าเรื่องนี้มันก็พูดกันได้ตกลงกันได้เอาผู้ที่เกี่ยวข้องหรือผู้บริโภคจากหลายๆภาคส่วนหรือแม้แต่หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ยมานั่งพูดคุยกันแล้วก็หาทางออกร่วมกันว่าไม่ให้มันเกิดกระแส บูมดิจิตอลจนมากเกินไปจนนำนำไปสู่การทิ้งโทรทัศน์จน ก่อให้เกิดความเสียหายเกิดขยะกันเต็มประเทศอย่างนี้ผมคิดว่าได้ครับโดยเงื่อนไขวิธีการโดยใช้กฎหมายพรบวัตถุอันตรายปีสามห้านี่แหละครับเป็นเป็น barrier หรือเป็นเงื่อนไขที่สำคัญในการ แก้ไขปัญหาตรงนี้ในระดับต้นครับ
ค่ะคุณศรีสุวรรณพรบควบคุมวัตถุอันตรายที่ว่านี้เนี่ยนะคะจะมีการออกตัวประกาศอาจจะมีการกฎกระทรวงประกาศหรือว่ากฎระเบียบข้อบังคับใดๆก็แล้วแต่ที่จะเรียกเนี่ยนะคะก็ต้องออกภายใต้กระทรวงอุตสาหกรรมเท่านั้นถูกป่ะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมก็จะคุมได้เฉพาะผู้ประกอบการนะคะ
เออจริงๆผู้ที่รับผิดชอบในในกฎกระทรวงนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะรัฐมนตรีอุตสาหกรรมนะครับเอ่อมีห้าหกรัฐมนตรีด้วยกันนะฮะมีตั้งแต่รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมกระทรวงเกษตรกระทรวงคมนาคมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติกระทรวงพลังงานกระทรวงมหาดไทยกระทรวงวิทยาศาสตร์กระทรวงสาธารณสุขรวมทั้งกระทรวงอุตสาหกรรมด้วยครับก็ก็มีบทบาทภาระหน้าที่แตกต่างกันไปตามแต่วัตถุอันตรายต่างๆเหล่านั้นนะครับ
อ่า ค่ะ
แต่ว่าเรื่องโทรทัศน์เนี่ยมันเป็นเรื่องของน่าจะเข้าใจว่าเป็นภาระของกระทรวงวิทยาศาสตร์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงอุตสาหกรรมสามสี่กระทรวงเนี่ยผมคิดว่าเป็นหน่วยงานหลักที่จะเข้ามาดูแลปัญหาเรื่องนี้ตรงได้ครับ
อืมคุณศรีสุวรรณจะให้บังคับเหมือนกับในในในปัญหานี้เฉพาะต้นทางก็คือผู้ผลิตเท่านั้นใช่ไหมคะ แล้วต้อง
ไม่ใช่ฮะต้องต้องเริ่มจากผู้ผลิตด้วยรวมทั้งผู้บริโภคด้วยคือมุ่งไปส่งเสริมให้ผู้บริโภคหันมาใช้เทคโนโลยีที่มันเกินหน้าไปครับแม้แต่การใช้ตัวแปลงสัญญาณเนี่ยผมก็คิดว่าบทบาทของกสทช.ต้องต้องออกมาเรื่องนี้ค่อนข้างจะชัดเจนอย่าไป สร้างภาระให้กับภาคประชาชนมากเกินควรแล้วก็ที่สำคัญต้อง ต้องทำความเข้าใจกับภาคประชาชนว่าไม่จำเป็นต้องทิ้งทีวีเครื่องเก่าสามารถจะใช้เครื่องแปลงสัญญาณซึ่งวันนี้ผมคิดว่าห้าร้อยบาทก็ยังแพงเกินไปมันควรจะอยู่สักห้าสิบบาทด้วยซ้ำไป
อ๋อค่ะ
นะครับกสทช.ควรจะใช้มาตรการ ในเชิงนโยบายรวมทั้ง เงินกองทุนของกสทช.ก็เยอะๆนะครับเอามาใช้ support สร้างแรงจูงใจให้กับเรื่องนี้เพื่อประกอบการเรื่องนี้ก็น่าจะได้อยู่
ค่ะค่ะคุณศรีสุวรรณพอนึกภาพออกนะคะเดี๋ยวเบื้องต้นเวลาน้อยขอบคุณสำหรับช่วงนี้นะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขออภัยนะคะสัญญาณค่อนข้างจะขลุกขลักนิดนึงงั้นกลับมาที่
สวัสดีครับ
<laughs> อาจารย์พนา <laughs> อาจารย์แพงไปไหมคะอาจารย์ว่าผู้ประกอบการเขาขายแพงไปไหมคะ
เอ่อผมว่าไม่นะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็มีกลไกของมัน
ค่ะ ค่ะ
คือจริงๆเอ่อเราจะพูดเท่าไหร่ก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าคนจะทำเนี่ยนะครับเขามีต้นทุนเขา
อยู่ได้เปล่าใช่ไหมคะ
ครับผมครับเอ่อถ้าเผื่อเราดูแลไม่ดี ของอาจจะไม่มีในตลาดก็เดือดร้อนกันอีก
อืมค่ะค่ะ
ถูกไหมครับ ถ้าเผื่อเราทำให้เขาผู้ประกอบการเนี่ยไม่สามารถอยู่ได้เขาล้มหายไป ต่อไปเราก็มีแต่ import อย่างเดียว
อืม
ผู้ประกอบการในเมืองไทยอยู่ไม่ได้หรืออะไรตรงนี้เวลาคิดพวกนี้นะครับมันต้องคิดให้รอบด้านนะครับทุกคนต้องเอ่ออยู่ได้ แต่เรากลับมาไอ้เรื่องขยะนี่อันหนึ่งที่ผมอยากจะพูดเนี่ยว่าสังคมเนี่ยมันจะต้องมีระบบกำจัดขยะ เราจะทำไม่รู้ไม่ได้นะครับ
อันนี้จริงๆไม่ต้องเป็นกสทชก็ก็รู้สึกว่าเราเห็นแล้วว่าปัญหาบ้านเรามีจริงๆใช่ไหมคะ
ครับ ครับมีครับเพราะว่าตรงตรงนี้เอ่อเอ่อต้องมีที่ทิ้งเอาสมมุตินะครับว่า เราคุยกับบิ๊กซีก็ได้ มีถังขยะใหญ่ๆใครจะเอาไปทิ้งเอาไปกองที่นั่นเป็นที่เป็นทางทุกวันนี้ไม่มี
อืม ค่ะ ค่ะ
นะบ้านผมอยู่ใกล้สวนแถวบ้านผมก็มีคนมาดั้มทิ้งอะไรเต็มเลยผมก็ทุกข์ใจว่าเฮ้ยมันก็มีพิษได้นะครับ
ค่ะ
ยังมีพวกขยะต่างๆบางอย่างนี่มันเป็นพิษทางไบโอนะครับเป็นขยะเชื้อโรค
อืม
หรือขยะสารเคมีอะไรพวกนี้นะครับซึ่งผมว่ามันเป็นอันตรายทั้งนั้นเพราะนั้นเราควรจะมีระบบขยะถ้าเผื่อทำได้เนี่ยครับผมอยากให้โอกาสนี้เป็นโอกาสที่เราเข้ามาดูแลระบบกำจัดขยะซึ่งเป็นอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเลย นะครับตั้งแต่การรวบรวมการกำจัดกำกำจัดแล้วก็สิ่งที่มีพิษจะกันออกไปยังไงสิ่งที่ใช้ได้จะเอามาใช้ได้ยังไง
ค่ะ
ซึ่งผมว่ามันจะเป็นประโยชน์กับสังคมมากกว่ามากกว่าที่ว่า ทำทีละหน่วยงานคนละนิดคนละหน่อยแล้ว
ค่ะ
ไม่สอดคล้องกันนะครับตรงนี้ผมว่ามันจะแก้ปัญหาได้น้อยนะครับ
อืม อืมค่ะมาเหลือเวลาค่อนข้างกระชับนะคะเรียนไปที่รองประภัสก่อนค่ะเมื่อสักครู่นี้อ่ะลองลองใช้โจทย์คุณศรีสุวรรณนะคะบอกว่าเอ๊ะพรบวัตถุอันตราย จริงๆน่าจะใช้ได้ป่ะคะ
ก็น่าจะ ช่วยได้นะครับ แต่ว่าการที่จะให้บังคับผู้ อุตสาหกรรมเนี่ยทำเนี่ยมันมีต้นทุนต้องคิดให้ออกก่อนว่าอุตสาหกรรมจะต้นทุนนี้ไปกระจายอยู่ที่ใคร
คำว่าคำว่ามีต้นทุนคือเป็นอย่างที่อาจารย์อาจารย์แนะนำบอกว่าคือถ้าใช้ผู้ประกอบการจัดการก็คือต้องคิดบวกเข้าไปในของชิ้นนั้น
ว่า ถูกต้องครับ
แล้วผู้ประกอบการก็จะจัดการเองถ้าแบบนี้โอเคป่ะคะ
ก็ ถ้าอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าปัญหาคือผู้บริโภคหรือทางผู้บริโภคเองอาจจะมีปัญหาด้วยซึ่งต้องมีการประชาสัมพันธ์ที่ดีเพราะอยู่ๆต้นทุนเพิ่มขึ้นมานี่ผู้บริโภคบอกว่าทำไม
ค่ะ
เขาต้องไปเป็นคนรับภาระในการทำลายทั้งหมดนะครับก็จะมีปัญหาด้วยเหมือนกัน
อ่า
นั้นการที่ทำแบบนี้เนี่ยอย่างอย่างอย่างที่ในญี่ปุ่นใช่ไหมฮะ อย่างพวก ปัจจุบันมันมีการวิวัฒนาการด้วยโรงงานในญี่ปุ่นเองก็มีภาระว่าใครขายทีวี ใหม่ต้องรับภาระทีวีเก่า
อ่า
แต่ทีวีเก่าที่รับภาระนี่จะต้องทำยังไงเนี่ยมันควรจะมีกฎหมายหรือกฎระเบียบชัดเจนไม่ให้โรงงานนี้ทำอีกโรงงานหนึ่งไม่ทำก็ไม่ได้
อืม
ถูกไหมฮะมันต้องเท่าเทียมกัน
ค่ะ
แล้วก็ถ้ารัฐบาลจะอุดหนุนยังไงตรงนั้นจะมีมาตรการอะไรต่างๆที่ส่งเสริมให้เขาคิดเขาอยากจะทำจูงใจมากกว่าบังคับอย่างเดียวนะ
รัฐบาลต้องสนับสนุนอะไรคะถ้าเรียนลองตั้งโจทย์แบบว่าก็อ้าวก็ค่าดำเนินการก็เป็นหน้าที่ที่ประชาชนช่วยจ่ายเพียงแต่ว่าเอกชนก็จัดการให้แค่นั้นเอง
ครับ
มันมันมีต้นทุนอะไรที่รัฐต้องช่วยจ่ายอะคะ
มันมันมีตรงนี้ครับว่าขยะนี้ถ้าโรงงานเดียวทำเองนี่คงไม่สำเร็จ
อ๋อค่ะ
เพราะมีหลายโรงงานรัฐบาลควรรับผิดชอบในการทำศูนย์กลางในการทำลายสารเช่น อย่างเช่นหลอดภาพนี้ครับในในญี่ปุ่นเนี่ยเขามีมาตรการว่าถ้าใครจะเปลี่ยนเป็นทีวีรุ่นใหม่นะฮะก็สามารถทำได้ก็เอาทีวีรุ่นเก่ามาคืนแล้วใครที่รับคืนมาเป็นของทีวีอันไหนก็ต้องรับของอันนั้นคืนมาแล้วมีการรวบรวมแล้วก็เอาหลอดแก้วนี้คัดออกมา ไปหลอมใหม่ไปกำจัดสารที่เป็นพิษแล้วเขาบอกว่าหลอดแก้วเนี่ยเป็นแก้วชั้นดีเขาดึงออกมาแล้วมาทำถนนเขาบอกว่าถนนนี่ดีมากเลยแข็งแรงทนทานแล้วก็ใช้ประโยชน์หลอดแก้วที่จะทิ้งได้ด้วยนะครับ
ค่ะ อืมอืมค่ะเอ๊ะยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้สงสัยค่ะดิฉันซื้อทีวียี่ห้อกอไก่
ครับ
เวลาเอาไปคืนต้องไปคืนยี่ห้อกอไก่ป่ะคะ
ถ้าอย่างนี้คงไม่ต้องนะฮะแต่ผมว่าเขาควรจะรับผิดชอบหนึ่งต่อหนึ่งแต่ว่าการที่จะให้
ค่ะ
กอไก่ซื้อกอไก่แล้วรับคืนกอไก่เกิดเปลี่ยนยี่ห้อไม่ได้นี่ยุ่งเหมือนกันนะครับ
ใช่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 อันนั้นไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าทีนี้มันก็จะอีลุงตุงนางอีกว่าเช่น
ครับ ครับ
ยี่ห้อขอไข่จะมารับยังไงถ้าเขาคืนยี่ห้อเก่าผมจะไปซื้อยี่ห้อใหม่คุณ
ครับ ครับก็จะยุ่งในเรื่องกลไกนะฮะต้องคิดให้ดี
รองดิฉันถามใจผู้ประกอบการไม่ค่อยอยากทำอ่ะ
ก็ไม่อยากทำแต่เขาถูกที่ญี่ปุ่นเข้าใจว่าเขาถูกปลูกฝังให้ให้ต้องรับผิดชอบฮะ
มัน อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าทีวีเก่าเลยจริงๆต้องเป็นของใครของมันแต่ต้องเป็นเรื่องตกลงกันเองนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งผมผมยังไม่ทราบกลไกว่าเขาตกลงระหว่างกันยังไง
ค่ะ ลองไม่อยากถึงอยากให้ลองทำ <laughs> ให้ผู้ประกอบการช่วยแล้วก็ประชาชนด้วยนะคะแต่ว่าเบื้องเบื้องต้นเนี่ยคือ จนถึงตอนนี้เราผู้ประกอบการก็ยังไม่ได้มีตัวบังคับอะไรในแง่ของการใช้ วัตถุดิบเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมหรือว่าวิธีการกำจัดไม่มีอะไรใช่ไหมคะเอาเอาง่ายๆเลยไม่มีเลยใช่ไหมคะ
โอ้การ มีครับเรื่องเรื่องใช้วัสดุรุ่นใหม่เนี่ยที่เป็น eco นะฮะเรียก ecosystem
ค่ะ
ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยทุกโรงงานทำหมดแล้วนะครับเพราะว่าเราต้องส่งออกยุโรปด้วย
ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราถูกบังคับอยู่แล้วว่าถ้าเราใช้สารที่เป็นอันตรายผลิตขายต่างประเทศไม่ได้อยู่แล้วงั้นถูกบังคับในตัวอยู่แล้วอุตสาหกรรม
ประเทศไทยได้รับอานิสงส์ไป
ก็ได้อยู่ครับ
ค่ะอาจารย์อาจารย์พิสิทธิ์ค่ะประมาณสักไม่เกินสองนาทีค่ะอาจารย์สุดท้ายแล้วอาจารย์ว่ายังไงดีคะแนวทางที่เอาแบบพอจะเป็นไปได้ใกล้ที่สุดในประเทศไทยค่ะ
ใกล้ที่สุดในในแง่ของ
ในระยะเวลาใกล้ที่สุด
ในแง่ไหนครับในแง่ของขยะหรือว่า
ใช่แนวทางเราจะเริ่มต้นเราจะตั้งไข่กันอีท่าไหนดีอะคะ
ก็ในแง่ ผมว่าคิดว่าต้องเริ่มจากภาครัฐก่อน เพราะว่าภาครัฐเนี่ยเป็นมหภาพในกลไกขับเคลื่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็โดยอาจจะใช้ในนโยบาย
อืม
ผลักดันนะครับเช่นอาจจะมีในเรื่องของสนับสนุนทางผู้ประกอบการหรือทาง
ค่ะ
ผู้ใช้ก็ได้นะครับในผู้ประกอบการเนี่ยก็อาจจะคุยน้อยรายหน่อยก็อาจจะดำเนินการได้ง่ายเช่นในเรื่องของการ
อืม ค่ะ
added product บาง product
ค่ะ
ที่มีลักษณะจูงใจคือเราเราคุยกันแง่ของขยะ
ค่ะ
อยู่นะครับแต่งวดนี้ถ้าเกิดเราคุยว่าปัญหาก่อนที่เป็นขยะเนี่ยเราเลือกวัตถุดิบที่ดีที่ไม่สร้างปัญหาขยะ
ค่ะ
ก่อนก็ได้
อืม
ถูกไหมครับ
อาจารย์เหลือไม่เกินหนึ่งนาที
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามีกลไกสนับสนุนเพราะแต่ว่าอุปกรณ์ material พวกนี้จะมีลักษณะที่ต้องค่อนข้างแพง
อืม
ฉะนั้นถ้ากลไกสมบูรณ์แบบภาครัฐอาจจะสนับสนุนในการที่จะ
เริ่มต้นอ่ะอืม
เริ่มต้นในการที่จะสนับสนุนเขาในการที่จะเลือกวัสดุที่สามารถเป็นเมื่อผลิตภัณฑ์นั้นแล้วยกเลิก จะไม่ก่อมลพิษหรือทำลายได้ง่ายอันนี้ก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่
อืม อืม
มากกว่าที่วันนี้เราเรามาเจอขยะเยอะๆเราเราก็มาหาวิธี
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกอีกมุมมองหนึ่งที่เราสามารถทำได้ก่อนที่จะเกิดปัญหา
อ่า ค่ะคุณผู้ชมคะถ้าเราอยากช่วยกันได้เร็วๆ
ครับ
บางทีเราอาจจะต้องยอมรับว่าเออจริงๆบางทีเราก็อยากได้หนังสือเตือนจากพี่ๆที่เขาเก็บขยะเหมือนกันนะคะว่าเฮ้ยมาทิ้งอะไรวันนี้ แล้วเขาจะจัดการแบบไหนนะคะ แต่เอาเป็นว่าที่เราคุยกันมาทั้งหมด ยอมรับแต่ค่ะว่าบ้านเรายังไม่ได้เริ่มต้นอะไรเลยค่ะคุณผู้ชมก็กังวลกันต่อไป ส่วนใครจะเป็นคนเริ่มนั้นดิฉันไม่แน่ใจค่ะอาจจะต้องเป็นภาคประชาชนหรือเปล่า เพราะว่ารัฐบาลเองคงทราบปัญหานี้ดี แต่ว่ามันเหมือนกับดันและไม่สุดซอยจริงๆนะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการขอบคุณทั้งสามท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ อีกสักครู่ข่าวข้นคนเนชั่นนะคะ วันนี้คมชัดลึกลาไปก่อน พรุ่งนี้กลับมาสองทุ่มตรง สวัสดีค่ะ